สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่แปดนะครับ อ่า อ่านี่ที่จังหวัดสตูลนะครับจังหวัดสตูล อ่า อ่าตอนนี้ถ่ายจาก ชั้นเจ็ดของโรงแรมที่พักนะครับโรงแรม อะไรจำชื่อไม่ได้เพราะโรงแรมเขาไม่ได้ให้ชื่อไว้เลย นะครับก็เป็นอันว่า เดี๋ยวจะไปหาอะไร ชื่อโรงแรมให้นะครับแต่ว่าเห็นมีเมฆมีหมอก อยู่พอสมควรนะครับอยู่พอสมควร อ่า อ่าเมื่อเริ่มแรกทีเดียวนะครับเมื่อเริ่มแรกทีเดียว วันนี้เราจะมุ่งหน้าเดินไปอ่าเดินทางไปถึง อ่า ปีนังนะครับปีนัง เพื่อที่จะไปต่อวีซ่า ให้น้องสาว หลานชายนะครับ แล้วก็หลานเขยไปต่อวีซ่า แต่ปรากฏว่า อ่าเราเมื่อวานนี้นั่งรถไป อ่า ในเมืองไปเที่ยวในตัวเมืองสตูลนะครับก็ไปพบว่า สถานกงสุลของ สถานกงสุลของ อาอเมริกาก็ สถานกงสุลนะครับของ อาที่ที่เราจะไปทำที่ ปีนังนั้นปรากฏว่ามันมีในประเทศไทยแล้ว นะครับปรากฏว่า มีในประเทศไทยแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปถึงปีนัง เดี๋ยวเรา วันนี้ไปทำหนังสือเสร็จก็จะเดินทางกลับไป เดินทางกลับนะครับพี่น้องเราจะเดินทางกลับแล้ว อาจจะกลับไปที่ อาอำเภอ ไปค้างที่ คืนนี้ค้างที่อำเภอหาดใหญ่ นะครับค้างที่อำเภอหาดใหญ่ แล้วพรุ่งนี้ก็จะอาจะ เดินทางโดยเครื่องบินกลับไปลงที่กรุงเทพมหานคร แล้วค้างที่กรุงเทพหนึ่งคืน นะครับหนึ่งคืนหรือหนึ่งวันอะไรเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับสกลนคร โดยสายการบินของนกแอร์นะครับโดยสายสายการบินของนกแอร์ เราก็ จะได้กลับบ้านกันทันทีพี่น้องก็คอยๆดูเหตุการณ์นะครับเราก็จะกลับ ถึง สกลนคร ในวัน ในวันที่ ในวันถัดไป นะครับในวันถัดไป แล้วก็ <laughs> จะดูบรรยากาศว่าเอ๊ะทำไม กล้องการถ่ายภาพของเรา มันมืดนะครับมันมืดแต่ว่า อาอาจจะเป็นเพราะว่า กล้องเราก็ได้ละมัง นะครับมันมืดแต่ว่า เราก็จะเดินทางกลับถึงสกลนครประมาณอีก สามวันสามวันหรือสี่วัน เห็นว่า น้องชายเขาจะไปทำ ไปกำจัด ฝ้ากำจัด เขาเรียกว่าอะไร กำจัด กระนะครับกำจัดกระเพราะน้องก็เริ่มอายุ ปีนี้ก็ห้าสิบเก้า นะครับเดี๋ยวปีหน้าก็เกษียณแล้ว นะครับ อ่า เสียงมีโทรศัพท์เรียกเข้ามาแล้ว นะครับ เอาวันนี้เราก็จะไปทำงานให้เสร็จที่ที่ที่สตูลนี่แล้วก็เดินทางกลับเลย นะครับเดินทางกลับเลย
เอาวางหูไปแล้ว
ใครโทรมาล่ะ ไอ้โต้สิ อ่า เมื่อคืนนี้เข้าโรงแรมดึกนะครับเข้าโรงแรมดึก อ่าแต่รู้สึกว่าเหนื่อยตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากวันนี้ก็ขอลงคลิปสักอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสัก
เออว่าไงตุ๋ย ว่า
แม่เขาเว็บข้าวผัดแล้วจะเอาไปให้พี่ถวิลอยู่ห้องอะไร
อ๋อ เดี๋ยวดูเบอร์ก่อน
เออเพราะว่าเนี่ยก็ลงมากินข้าวแล้วก็ก็ให้น้องเขาเว็บให้เรียบร้อยแล้วพี่นั่นน่ะมีข้าวผัด
ห้องอะไรวะห้องเราเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผัดผลผัดผักแล้วก็
โอเค
ปูนิ่ม
เดี๋ยว
พี่ถวิลได้มื้อหนึ่งอ่ะ
ห้องเบอร์อะไรวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด
<laughs> อาจจะมีเจ้าอาหารให้วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ